สวัสดีจ้าแฟนคลับ ทุกคนมื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนพาลงทงลงทามาหากินอีกอะเด้อจ้าเด้อ <laughs> มากับรถลูกเจยลูกวิทย์เด้อมื้อนี้จ้ามาหา
มิ่งอันนี้แม่งปากนี่เดี๋ยวก็ตก
กับ
ขากลับโอ้ย
น้องกายเด้อจ้ามารถประจำตำแหน่งคือเก่าแหละจ้ามื้อนี้ <laughs> แต่เมื่อวานนั้นมาลูกเขยเขาหยุดงานก็เลยให้ลูกเขยมาส่งสาวเจยไปหาผักหาหญ้ามาให้แจวด้วยจ้า ถ้าเบิ่งหมานบ่หมานก็ติดตามยายได้เด้อจ้า ลูกกายกำลังเดินลงมา อ่า
เบิ่งก็ได้
ลูกกายกับลูกเจย
เบิ่งก็ได้คนมัน
มาเลย <laughs> น้องนั่นสูเลยว่าบัดนี้ โว้ย
ข้าแต่ขี้ดินน้ำผูกก่อนน้องนัด
ตัวแหลกแหงหมานบ่ทันซ้ำ ยาย อันนี้ลูกแตนได้สามสี่โตละตาท้องบ่ทันได้พอโต
ไปหยังของบ่มี
<laughs>
บ่มีก็บ่เอาเลย
อู้ ขวนพ่วมได้โตหนึ่งโตแหลกแหกหมานได้อจ้าเด้อนี่
ขวนตัวบักใหญ่มัน
คุบคุบพูดครั้ง โอ้ยขามขาบ่เห็นเลย โอ้ มื้อนี้คือบ่หมานน้องนั่น ฮ้อน <laughs> ฮ้อนฮ้อนเด้อพี่น้องมื้อนี้ฮ้อนแห้ง ท่านบ่เจ้า
อยู่ที่ละมันดู
เออมึงทีละน้อยๆคือดูดนิดนิดนิดเดียวแท้ท่านบ่
ท่านครับพี่น้อง
เออตัวใหญ่ตัวงามอยู่เด้อจ้าเด้อ
โอ้ยเดี๋ยวเครื่องกระพังได้นี่
ท่านบ่ เอื้อนเอื้อนนั่นไห้ นั่นนั่นอู้ตัวใหญ่อุ้ยท่านบ่หมานบ่เฒ่า เออคุ้มจนได้เลยหมานหมาน
งัดจนเมื่อย ฮอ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 
เลยเออ ท่านบ่ท่านบ่ โอ้ยตัวนี้ ตัวบักไงเลย
ใหญ่นำ
เนาะเฒ่าเนาะ
บักใหญ่นำ
เออ
โอ้ยอีหยังโขก ตุ่ม ตุ่มใหญ่เลย ตุ่มมุมตุ่มมุมใหญ่เลย
ตี เร็วๆ
ได้บ่มา
ท่านบ่ <laughs> หมานหมาน ข้างดากข้างดากออกไปดากแล้ว
ลูกไปบ่ได้หาย
ข้างหลังไหมล่ะ <laughs> เออหมานหมาน เอานี่
ได้ได้ได้ตู้สับเอ้ย
นั่นนั่นออกไปล่ะเออเออ นี่โอ้ยแม่นี่ขึ้นใหญ่อะเถอะเท่า
แม่ใหญ่เนาะ
อืม นี่หมาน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 
พามาแล้วพูดเลย
ถ่าย ปานมา ท่านมาลูกเออ เออ เออเออเออ อืออือ
มันนี้
ท่านบ่ล่ะ อันนี้เลยจ้า ห่อนแห้งยายเลยมานั่งพักผ่อนก่อนเด้อจ้าตาท้องหาคนเดียว กับน้องนั่น กับลูกเจยลูก กาย
ใส่เขาแก่
ไหน
ได้ปะได้ปะ
ได้แล้ว
เรียบร้อย
โดดจังไหนจะมา
เหลือตัวพี่
บ่ได้พ่อคนพี่น้องเอ้ย น้องนั่นก็บ่ได้ตาท้องก็บ่ได้ อือ ยกขึ้นโอ้หมานหมานหมาน ห่อนแห้งแล้วเจ้า
บ่ถ้าพี่บ่ฮ้อนดอก
นั่นนั่นเห็นมานั่น
กำลังพอดีพอดี
ไอ้แดดบ่ได้เด้อยันโทรศัพท์นอกเด้อจ้ามันห่อนแห้ง เบิ่งใกล้ๆก็ได้ดอกเด้อจ้า อืม คุ้มจุดใดเนาะ โอ้ตัวนี้ตัวโตตรงเลย ได้เถาไห
อุ้ยเนาะ
ไหท่านบ่
จับยากแท้เนาะพี่น้อง
โอ้นี่ตัวใหญ่เนาะ
ตัวงามๆเลยพี่น้อง
อืม
สวยๆยอด
อืม อืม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 ท่านบ่เนาะ เออนี่สวยวับเลยว่ะ มานมานมาน
ไว้แน่อยู่พี่น้อง แต่บ่ไว้พอเขียด เล็บเลยพี่น้อง
อืมมานมาน
สวยลิบับเลย
ท่านบ่เนาะ เออเออ เออเออ เออเออเออเอ้า แล้วพูด ท่านบ่เฒ่าอู้ตะพุ่นก็คุ้มตะพุ่นเด้อ
ไปบ่ได้อีก เอาก้อนหินใหญ่ไปบ่ได้เนาะ
มานมานมาน
คนเมื่อยกว่าเขียด
เออ
ตัวสองบ่ได้
ห่อนเนาะ มานมานห่อนแห้งเขาเฮ้ย ห่อนจนวิตาเลย ยายห่อนจนวิตาเลย
ถ่ายอยู่ผมพูดก็ได้ดอก
จะได้ก็เป็นกำลังใจยายเดี๋ยวห่อนแห้ง โอ้ยวินหูวินตาเลยยายไอ้มือนี่
กล้องถือแดดบ่ได้
เออ โอ้
งามเลยพี่น้อง
รัวๆไปเลยวันนี้ บ่ สองโตเลยติ เออเออเออ ท่านบ่ เอามาอยู่ในโฮมนั่นแหละหมานหมาน พอแล้วจ่องมาแล้วมัน อันนี้ บางหนึ่งมันดับไป เลยอันน้องนั่นไปหาพ่อล่ะ เออแดดหอนแห้งให้น้องนั่นพักผ่อนได้ไปไหมล่ะ หนาแดงงุยหุยเลย
พี่ก้ายมาร่วมมาตรงนี้
ได้เหรอ
เห็นบ่ตัวใหญ่ๆงามๆ
ลัดปัดว่าลัด
นั่นนั่นนั่นเอาเอาเอาพูดพูดพูด เอาเต้นไปสักพอละ เอาเอา กลายไปพูดแล้ว
ว่ากูคุบถือเฉย
เอาจิล่ะ บอกให้ไล่ ไป เดี๋ยวจักโต
สองตัวครับ
เออนั่นหมานหมานหมานนั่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 นรูดมือรูดตีนพี่น้องเอ้ย โอ้หน้าแดงหน้าดำเลย น้องนั่นนี่มือนี่ฮ้อนแห้ง หักสู้ ด้วยจ้านี่ พอได้กินได้ยาอยู่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่ ฮ้อนแห้ง บ่ได้ซ้ำเมื่อวานดอกจ้าพักผ่อนก่อน โอ้ยแม่นี่ย่างเอามา บ้าสรุปว่าพอแล้ว ไอ้ตัวใหญ่ตัวห้องแอบแอบเลย ปาด มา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  ไอ้ จักตัวเท้า ย่อขึ้นมาเอามาเลยเอามาพี่เลยเอามาพี่เลย
อุ้ยสองมือยี่เลยไปท้าย้หน้าปกยี่เลย
โอ สองมือเอามาพี่เอามาทักพี่เอามาทักพี่
หน้าปกหน้าปก
เออโตนี่ สองโตอุ้ยหมานหมานเนาะเจ้าเนาะ
ตัวใหญ่ๆเลย
อืมตัวใหญ่เนาะ
งามๆเลยพี่น้อง
เออเอา โรคโควิดก็หลายหลายเด้อพี่น้องเอ้ย รักษาสุขภาพ ดูตนเองเด้อจ้าเด้อ หลายแห้ง โรคโควิด
คนเลย
รักษาสุขภาพยากก็สิรักษาคือกันเลยฮ้อนนี่ <laughs> สุผู้สุคนแฟนคลับเอ้ยโรคโควิดตำบาดแซวเลย เดี๋ยวนี้
ตื้อมันตื้อ
มันยังแต่ห่อนแต่หยัง ขอบคุณที่เขามา รับชมยาย โรคโควิดอย่าไปไกลไปใกล้เด้อ สู่ผู้สู่คนแฟนคลับเอ้ย <laughs> ก้าวเดี๋ยวลูกป้าเนี่ยพอเร็ว อือ
แห้งมือ
หมานหมานหมาน เอาเลย ฮึฮึฮึ ฮึ
นี่
หมานหมาน
มึงมึงอย่ามาทางกูนะ เอามาทางกูกูคุบ
อู้ยน้องนั่นหมาเนาะตัวใหญ่ ไปไป ดูเขาเอาถูท่านโอ้
แม่มัน ตีนสิจับเอายังบ่จับบ่ได้
เออ ท่านมาและลูก โอ้ไงขี้ดินไงไงบ่ได้ดอกลูกมัน มันขี้ดินมันใหญ่แอวสิฮะ อืมอืมอืม
นี่หน่อยก็ท่านมีแอวดอก
<laughs> เออหมานหมาน ท่านมาเท่าท่านมา เอาเอาเอาเลยน้องนั่น
อย่ามายื่นบ้างทีละ
เอามามามาไปมันไปไง
โอ้ยพุ่นไปยื่นทางพุ่น พอที่ได้ให้ดอก
เออมานมาน เออ ตัวนี้ใหญ่งามๆเนาะ เออเอา คุมไม่ได้คุมไม่ได้มันออกวังนึงนี่คุมไม่ได้คุมไม่ได้เอามาโซ่ เออเออ เอาเอา
ไปบ่ได้พอไปหู
เอา เอาเลยหายเลยเอาตัวออกวังนึงนี่หายจ่อย นาน ท่านจ่อยเอามาโชว์มาโชว์ตัวใหญ่วะตัวสำคัญสิ เออเออให้มึง
บ่แม่ลำบากขนาด
โอ้ยหูบอแม่ลำบากดากดาก <laughs> ดีอู้ตัวใหญ่นะลูกเนาะเออ มานมาน โอ้ยได้อยู่แล้วแม่นี่ นั่นนั่นออกไปอีกแล้วไปไปไปคุ้มคุ้มคุ้มพ่อ อู้ยนั่น ผุ่นอยู่เนี่ยพ่อลูกเอาเอาเอา เออ เอา โอ้ยตัวใหญ่ตัวงาม
นี่ตัวใหญ่ๆเลยสินะ
ให้ลูกได้อีกแล้วนะอู้ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ตัวงามเลยอ่ะน้องนั่น มานมานมาน ไปเข้าไปนั่นไปแล้วลูกเออเอาลูกเอาคุบคุบให้ได้เออพุ่นพุ่นพุ่น โอ้ เขาอันใหญ่บ่ได้ดอกลูก ได้บ่เอออู้คุ้มจนได้เลยน้องนั่นนี่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเออให้เบิ่งลูกโซ่ตัวนั่นรุดมืออีกล่ะ โอ้ยไล่ตาก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ
เพราะนั่นแหละก้อนหินที่พ่อจับน่ะ
มาเจ้าเออในหำอีกเขา มามานั่นน่ะ
ไหน
นั่นนั่นโอ้ยรัวๆไปเลยวันนี้ เออนั่นนั่นรุดมืออีกอู้
โอ้ย นี่ แน่หลุดอีกแล้ว
นั่นโอ้ย โอ้ยมานมานอู้เอาโซ่ ดิ
นี่
เออ <laughs> มานมาน เออ
มันได้บ่มันจับได้บ่
ได้บ่ลูกจับได้บ่เอาเอาเห็นบ่พี่น้อง
กูละแน่บ่เห็นเลยบัด
เออเห็นน้องนั่นดึงออกบ่นั่น จับหัวออกมาเลย
นั่นเลยนั่น
จับได้ จับจะขาได้
หมวกกับบ่ใส่ไข่แดดได้ลูก
นั่นโอ้ย
หายจ่อย
มาตาม
เอาถั่วนั่นเอาเลย
ทองทำที่มาคูบ่ได้
เอาน้องนั่นเออนั่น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 เอาคุ้มเอาพ่อวิ่งเลยคุ้มน้องนั่นคุ้มทันบ่
เสีย นี่ละตัวใหญ่นี่
ทันบ่น้องนั่น เอาน้องนั่นคุ้มอ่ะนั่นน้องนั่นได้เอาน้องนั่นได้ ดึงสาย
เลยพอกับลูกก็ได้
โอ้ยบอกก็รู้ว่าอะไรซ้ำโอ้ยบ่ อันนั้น เอา
สองโอ้ย
โอ้ย มีตัวใหญ่ๆ
โอ้ย
โอ้พี่น้องคุ้มจนหมด โอ้ยน้องนั่นยังสิคุ้มไปหาเอาอยู่ ท่านมา
พอแล้ว
เอามาโชว์เอามาโชว์ ท่านมา ไปไป ห่อแล้วห่อแล้วพ่อแล้วพ่อได้กินได้ยาก็เอาไปเท่าห่อแล้ว เออหมานหมานโอ้ อันเดียวเนาะเอาเถอะเอาเถอะ ท่านมาเท่า ไปไปพ่อเลยเท่าไป อ้าวนี่ของลูกเจยพ่อได้กินได้อยากเลยจ้าเด้อนี่ อืม ของตาทองก็พ่อได้กินได้อยากอยู่ จบคลิปหาเขียดไว้เพียงเพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายโดยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้ารักนะทุกคน
สวัสดีครับ
โรคโควิดก็อย่าไปไกลไปไกลเด้อจ้าพี่น้องแฟนคลับทุกผู้ทุกคน จะคอยติดตามคลิปต่อไปได้เลยจ้าสวัสดีจ้า